หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตายพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันแล้วพลวัตผีแดงน่าจะคิดถึงเกมการแข่งขันแบบสุดๆไปเลยหลังหายไปร่วมสองสัปดาห์วันนี้มีพรีวิวคู่แมนยูไนเต็ดพบไบรตันมาฝากกัน รวมถึงข่าวสารรอบรั้วผีแดงอื่นๆติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับและต้องไม่พลาดข่าวสารคันเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในวิดีโอนี้ผมมีกิจกรรมคืนกำไรให้กับแฟนเพจและแฟนช่องจากของตัวผมเองหนึ่งรางวัลแล้วก็คุณอาร์มณัฐพงษ์แฟนเพจที่สนับสนุนมาอีกหนึ่งรางวัลครับสำหรับใน YouTube จะแจกกระเป๋า Adidas ส่วนในเพจแจกแมส Adidas สีดำส่งตรงถึงบ้านกติกาฟังให้ละเอียดและทำให้ถูกต้องเพื่อประโยชน์ในการร่วมสนุกครับหนึ่ง กดติดตาม YouTube แมนยูสู้ตายสำหรับท่านที่ร่วมสนุกทางช่องทาง YouTube และกดไลค์เพจแมนยูสู้ตายสำหรับท่านที่ตอบทางเพจกดแชร์วิดีโอสรุปข่าววันที่สามเมษายนใน Facebook ของท่านณตอนที่รับชมตอบคำถามว่าคุณเริ่มติดตามแมนยูสู้ตายจากวิดีโอไหนเป็นวิดีโอแรกบอกชื่อวิดีโอก็พอครับจะเป็นไลฟ์หรือคลิปก็ได้รวมทั้งเหตุผลที่ทำให้คุณชื่นชอบและติดตามพวกเราจนถึงตอนนี้ผมจะเลือกคอมเมนต์ที่ได้รางวัลช่องทางละหนึ่งคำตอบประกาศผลในไลฟ์สดช่วงพักครึ่งภาพมันๆเกมพบไบรตันวันอาทิตย์ผู้โชคดีต้องยืนยันตัวตนผ่าน inbox เพจแมนยูสู้ตายก่อนวันจันทร์ที่ห้าเมษายนเวลาสองทุ่มตรงอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันครับเข้าสู่เนื้อหาในวิดีโอนี้พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูเต็ดพบกับไบรตันแข่งขันคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ที่ห้าเมษายนเวลาตีหนึ่งครึ่งถ่ายสดทางทรูพรีเมียร์ลีก ผลว่าผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูเต็ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง มาล่าสุดแพ้เลสเตอร์ในศึก เอฟ เอ คัพหนึ่งต่อสามตกรอบแปดทีมสุดท้าย ไบรตันห้าเกมหลังชนะสองแพ้สามมาล่าสุดชนะนิวคาสเซิลท่วมท้นสามต่อศูนย์ก่อนจะพักเบรกทีมชาติไป ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมห้าเกมหลังสุดแมนยูเต็ดชนะห้านัดรวด ครั้งล่าสุดเป็นเกมลีกคัพบุกชนะสามต่อศูนย์แต่เกมก่อนนั้นที่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปแล้วแต่ย้อนกลับมาให้จุดโทษบรูโน่ แฟร์นันเดสยิงเข้าไปปีศาจแดงบุกชนะสามต่อสองต่อต้นฤดูกาลเกมนั้นยูไนเต็ดเล่นไม่ดีนักแต่ก็โชคดีเข้าวินมาได้ครับ เกิดได้รู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและช่องแมนยูสู้ตายบรูโน่ทำไปสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ในสองเกมที่ลงพบไบรตันก่อนหน้านี้ หากยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทในเกมนี้ได้ พวกเขาจะเก็บคลีนชีทห้าเกมติดในพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ สี่ เกมเสมอเชลซีกับพาเลซ ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ และก็ชนะเวสต์แฮม หนึ่งต่อศูนย์ ไปเกมหลังสุดที่ปีศาจแดงลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านของตัวเอง พลาดท่าแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อปลายเดือนมกราคมไปเกมเดียว อีก เจ็ด เกมชนะ หก และเสมอ หนึ่ง บรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ซัดไป สิบหก ประตู ตามหลังแฮร์รี่เคนกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แค่ลูกเดียว ขณะที่สถิติแอสซิสต์นั้นอยู่อันดับ สาม ในลีกทำไป สิบ แอสซิสต์ อันดับหนึ่งคือแฮร์รี่เคน สิบสาม แอสซิสต์ และอันดับสอง เควินเดอบรอยน์ สิบเอ็ด แอสซิสต์ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดไม่มีฮวนมาต้ากับฟิลโจนส์ที่บาดเจ็บ วิกตอร์ลินเดเลิฟกับอองโตนี่แม็กเซลไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนๆในวันศุกร์ โซชาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังรอประเมินอาการ ขณะที่มาคัส แรชฟอร์ด เมสัน กรีนวูด และเอดิสัน คาวนี่กลับมาซ้อมได้แล้ว ต้องรอประเมินความฟิต ลุ้นมีส่วนร่วมในเกมอยู่ที่ว่าใครจะได้เป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ไบรตันมีผู้เล่นบาดเจ็บคือฟอร์เรนอันโดเน่ ซอลลี่มาร์ช ทาริกลัมตี้ ส่วนอารอนคอนเนลลี่และอดัมเว็บสเตอร์สองคนนี้ต้องรอประเมินความฟิต สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม แมนยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูต้องดูว่าจะกลับมาใช้เดวิดเดคาหรือใช้ดีเฮนเดอร์สันต่อไป แบ็คขวาอารอนวิสซาก้า เซนเตอร์ฮาฟถ้าลินเลิฟลงไม่ได้จะเป็นหน้าที่ของเอริกบายี่จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควาย แบ็คซ้ายเป็นลุคชอว์ มิดฟิลด์ตัวกลางเฟสจับคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ สามตัวด้านบนมีดานิเอลเจมส์ บรูโน่แฟร์นันเดส และปอลป็อกบา หน้าเป้าไปเอดิสันคาวานี่ ไบรตันของกรามพอตเตอร์มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสก็หลังสามคนเบนไวท์ ลูอิสดังและแดนเบิร์น วิงแบ็กสองฝั่งเป็นบัสกาลกอสกับจาคอบโมเดอร์ มิดฟิลด์ตัวกลางอีบิซูมากับอดัมลาลาน่า หน้าต่ำเป็นเลนโดทอสซา หน้าคู่คือนิวโมเปจับคู่กับแดนนี่เวลเบก รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น อัปเดตเช้าวันเสาร์ที่ สาม เมษายน ขออภัยหากมีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่ฟิต ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่ไมค์ดีน ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ คือปีเตอร์แบงค์ ต่อที่ข่าวประจำวันครับ ไอ้แมงมุมเผยต้องซ้อมหนักเพื่อยกระดับเกมรุก อารอนบิสซาก้า แบ็กปีศาจแดงที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในแผนเกมรับของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม โชว์การเข้าสกัดที่แม่นยำโดนหนึ่งต่อหนึ่งแบบไม่ให้ผ่านง่ายๆ และคุมพื้นที่บวกกับการยืนตำแหน่งได้ยอดเยี่ยม ทำให้มีกระแสชื่นชมจากแฟนบอลมากมาย พร้อมทั้งหวังว่าจะก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษในอนาคตหลังหลุดโผในฟีฟ่าเดย์รอบที่ผ่านมา วานบิสซาก้าเผยผ่านยูไนเต็ดรีวิว ซีซั่นนี้เป็นไปในทิศทางที่เยี่ยมเลย ผมทำประตูและแอสซิสต์ได้ เริ่มทำได้ดีขึ้นแล้ว ผมจะซ้อมหนักกว่าเดิม พัฒนาตัวเองมากขึ้น ผมต้องซ้อม session พิเศษหลายอย่าง เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้สตาฟโค้ชช่วยผมได้เยอะมาก พวกเขาสร้างแรงกระตุ้น ก่อนการแข่งขันก็มาปลุกเร้า สั่งการให้เราเติมเกมเข้าไปในกรอบเขตโทษ บางทีก็แนะนำว่าพวกเราควรไปอยู่ตรงไหนเพื่อทำประตู วานบิสซาก้ายังมีเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างที่ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องการเข้าปะทะ เพราะไม่อยากให้มาตรฐานที่เคยทำได้ตกลงไป กูรูชี้ฮาแลนด์คุ้มกว่าเคนแน่นอน พอลสโคอดีตกองกลางแมนยูไนเต็ดให้ความเห็นว่าทีมระดับบิ๊กควรเจาะจงเดินดีลไปที่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มากกว่าแฮร์รี่เคน เพราะคุ้มค่าตัวกว่าและตอบโจทย์ในระยะยาว สโคเผยว่าฮาแลนด์คือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งที่เขาทำมันยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าทีมใดเซ็นสัญญากับเขาตอนนี้ ทีมนั้นจะได้ใช้งานเขาไปอีก สิบ ปี แตกต่างจากแฮร์รี่เคนในวัยใกล้ ยี่สิบแปด เขาอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ แต่เขาอยู่ในจุดนี้มา สองถึงสาม ปีแล้ว เมื่อเขาอายุ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง แรงของเขาจะอ่อนลง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นบ้าง ทั้งคู่มีค่าตัวมหาศาล แต่หากมองถึงความคุ้มค่า ผมชี้ชัดไปที่ฮาแลนด์มากกว่า สโคเผยแบบหมดเปลือก ทั้งเคนและฮาแลนด์นั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมระดับท็อปหลายทีมรวมถึงแมนยูไนเต็ดด้วยครับ ซึ่งโอกาสย้ายออกมีค่อนข้างสูง เพราะพวกเขาต้องการก้าวไปอีกขั้นสำหรับความสำเร็จในอาชีพค้าแข้ง กับทีมที่สามารถตอบโจทย์พวกเขาได้ เอ็ดจัดเต็มเทงบทะลุพิกัดเสริมตำแหน่งที่โอเล่ต้องการ จากการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศกับบทความที่ผมนั่งอ่านมานั้นน่าสนใจมากครับ ถ้ายูไนเต็ดมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ จะเลือกใช้เงินอย่างไรกับเงินก้อนดังกล่าวในตลาดโควิดที่เศรษฐกิจซบเซา เพราะพวกเขาสามารถซื้อนักเตะได้เพียงคนเดียว หรือจัดเต็มไปที่ สี่ คนเลยก็ได้ ลองมาดูภาพรวมกันครับ เริ่มที่จัดแบบ สี่ คนเต็มๆ คือนิโคล่ามิเลนโควิช เอดูอาโด คามาเวนกา อิสมาลาซา และเพซันดากา ในรายของนิโคล่ามิเลนโควิชทุกท่านรู้จักดีกันอยู่แล้ว เป็นเซนเตอร์สาย stopper คามาเวนกาเล่นได้ทั้งตัวโฮ box to box และสร้างสรรค์เกม อิสมาลาซาเป็นปีกตัวเลือกรองก่อนหน้านี้ ส่วนแพสันดาก้านั้นเป็นกองหน้าที่เพิ่งมีข่าวไม่นานกับวัย ยี่สิบสอง ปี ยิงกระจุยให้กับเรดบูลซาลบวก ทำไป ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ แปด แอสซิสต์ใน สามสิบเอ็ด เกม ทั้งหมดนี้คือ choice แรกในการจัด สี่ คนครบทุกตำแหน่งที่ต้องการครับ ต่อกันที่ทางเลือกที่ สอง เหลือ สาม ตำแหน่ง คือเปาตอเลสเซนเตอร์ เปโดเนโตปีกตัวจี๊ด และอังเดรซิลวา ทางเลือกนี้กองกลางจะถูกตัดออกไปครับ แต่จะได้เซนเตอร์ ปีกขวาและหน้าเป้าเข้ามา ซึ่งหลายคนชอบเนโต้กันอยู่แล้ว ผมก็ชอบเช่นกัน มาดู choice ที่ สาม ครับ ที่จะเลือกนักเตะระดับ big name เข้ามาเลย แต่ต้องยอมซื้อแค่ สอง คน คือจาดอนซานโช คนคุ้นเคยที่มีข่าวมาแรมปี กับจูเลสคุนเน่เซนเตอร์แบ็กที่เล่นได้นิ่งมากในทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง สอง คนนี้อยู่ในคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงซีซั่นหน้าที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวทีหนึ่งนั้นคาดการไว้ และ choice ที่ สี่ ทางเลือกสุดท้ายจัดเข้มๆไปคนเดียว คือเออร์ลิง บราวฮาแลนด์ อาจจะอยู่ในงบพอดี หรืออาจจะเกินมานิดหน่อย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้และน่าสนใจมากๆครับ อยู่ที่โอเลกุนาโซชา และบอร์ดบริหารรวมถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จะตัดสินใจอย่างไร ถ้าไม่เอา big name มากจะได้หลายคน แต่ถ้าเอา big name ระดับท็อปเลยจำนวนจะลดลงมา ซึ่งพวกเขาทั้งหมดถูกติดตามฟอร์มจากทีม scout ของแมนยูไนเต็ดอยู่แล้ว แฟนเพจมองประเด็นนี้อย่างไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ พร้อมกับรูปสนุกรางวัลต้นคลิปด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน หวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย